<laughs> ดิ่งเอ้ย ดิ่งน้อย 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 ดิ่งน้อยตัวนี้เอ้ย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 ดิ่งน้อยตัวนี้ ดิ่งน้อยตัวนี้เอ้ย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 มากอดได้ไหม ไม่พอกอดได้หรอ มา โอ้ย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  โอ้ยยิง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 หน่อยตัวนี้สู <laughs> มามา มากอดกันกอดกัน ให้กอดกันไม่กอดกันนี่ไม่กอดกัน โอ้ยเลิกงานมาเสียผายพันได้เปลี่ยนอยู่เด้อ นะอุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ โอ้ย หัวอีพอขยอง อืมบ่จับกันแล้วเขาจับ เขาเหรียญน้ำเหลือแล้ว นี่พอเขาจับแล้ว บ่เหรียญน้ำหลาแล้ว ฮะ เขาเหรียญน้ำหลาแล้วเอ้า เขาเหรียญแล้ว เขาเหรียญแล้ว เอ้า รอมากอดรอมากอดรอมากอดตัวรอมากอดตัวหืม หืม บ่กอดก็ได้เท่ากอดละ เท่ากอดละ ผมมีพอกันยาวละ เท่ากอดละ รับกันนะมีพอจะรับละ เมียเลยเด้ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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  อืมอืมอืมยิ่งเอ้ย มามา ให้พอมาโดดมา มาผีเด้อ มาเร็ว มาพอเร็ว ไม่หอมจะบาดทีนี้เร็ว เร็ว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 สิพาไปอาบน้ำใส่สุดสวยเร็วเร็ว ฮะ สิพาใส่สุดสวยหล่ะใส่สุดสวยบ่มื้อนี่ หืม หล่ะใส่สุดสวยบ่ มาเร็ว มาเร็ว เอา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  มาอยากให้กอดก็มาให้กอดดีๆนะ มาให้กอดดีๆนะมาให้กอดดีๆนะอย่ามาหลอยอย่ามาหลอยกันนะ ลอยกันให้หยัง อืม น่าคิดฮอดอีพ่อวะ หืมคิดฮอดอีพ่อวะ เอ้ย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  เอ้ยเล่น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 เอ้ยเอ้ยเล่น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 หืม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  หืม เอ้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ดมมึงดู ดมมึงดู แม่นบ่แม่นอีพ่อบ่ แม่นบ่ หืม <laughs> แม่นอีพ่อบ่ หืม แม่นบ่ อืม ใส่ชุดสวย ชุดสีชมพู มีขาพร้อม ชุดแรกบ่ฮอด มื้อนี้ได้ใส่เสื้อลายสก๊อต มีโบพร้อม <laughs> โบสองข้าง หันมาแหน่หันมาให้เบิ่งข้างหน้าแหน่ มาให้เบิ่งข้างหน้าแหน่ กินเอากินเอาหลาย เบิ่งทางนี้ก็ได้วะ เบิ่งทางนี้ก็ได้วะ นี่ มีโบสองข้าง โอ้ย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  แซ่บเลยเด้แซ่บเลยเด้บ่สนใจเลยเว้ย